สบัดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสำหรับมือนี้ข้าพเจ้านำพาบรรดาทานเข้าสู่บรรยากาศสดอยู่ในห้องประชุมโดยสปอกแมนกองประชุมครบคณะบริหารงานพักแขวงครั้งที่17สมัยที่เกาซึ่งได้ดำเนินเป็นเวลาสองวันคือวันที่7และวันที่8ตุลาสองพันสาวในเวลาดำเนินกองประชุมในวันที่เจสองพันที่ผ่านมาภายหลังได้หับฟัง การกล่าวเปิดกองผสมอย่างเป็นทางการของสหายโอไดสุดาพรกรรมการศูนย์กลางพรรคเลขาพรรคแขงวงเจ้าแขวงแขวงขมวนแล้วยังได้พร้อมการหับฟังการสรุปตีราคาคืนในการจัดตั้งปฏิบัติมติของปรชสมครบค,ค,ค,คณะบริหารงานพรรคแขวงครั้งที่16สมัยที่เกาพร้อมนั้นยังได้รับฟังการรายงานผลการจัดตั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของแขวงระยะเก้าเดือนปี2020ซาว และเพนเวียกชุดซุ่มสามเดือนท้ายปีสองพันาวพร้อมทางเวียกงานอื่นๆอีกจํานวนหนึ่งมาฮอดมือที่ส่งของกองประชุมแม่นได้พร้อมกนรหับฟังการรายงานการกัดเก็บเอกสารต่างๆที่จะนําใส่เข้าในกลองประชุมใหญ่ครั้งที่สิบขององคคณะพักแขวงเสนอโดยสหายวงเพชรจิตปัญญากรรมการพักแขวงหัวหน้าหองวรการปกครองแขวงพร้อมทางหับฟังห้างเผนพัฒน,นาเศรษฐกิจสังคมฮาปีครั้งที่เก้า ปี2 0 2 1 2001, หา2005จากสหายเดชสักดามณีคำหัวหน้าแผนเกเพนการและการลงทุนพร้อมทางหับฟังการมีคำเห็นเจ้าจีมจากคณะประธานกองประชุมในโอกาสข้ารห่มกองประชุมสาหายสมใจเพชรศรีนวลน้องเลขาพักแขวงประธานสภาประชุสสนเขต12แขวงขมวนยังได้กล่าวรายงานการกร้าเกี่ยมความพร้อมด้านต่างๆของกองประชุมใหญ่ครั้งที่1 0ขององค์คณะพักแขวงขมวนที่จะไขขึ้นในมมน้ว่า ืันนี้ก็เป็นกองประสมคบคณะขององคคณะพักแผนขโมนสุทธิเก่าเนาะเป็นกองประสมส่วนนี้ก็เป็นกองประสมเทือสุดท้ายครั้งที่17คณะพักของเราได้ดำเนินมาเป็นเวลาหาปีกองประสมครั้งสุดท้ายแล้วแต่ในกองประสมสุดนนี้ส่วนใหญ่ก็แม่นทบทวนขึ้นเกี่ยวกับแต่ละนูกรรมการ ้างหากะเกียมของส่วนใหญ่ขององค์คณะพระแขวงครั้งที่สิบพรแข่งขโมยพวเขาแล่สำหรับอนุเนนายนี้มหอดปัจจุบันคือว่าพวกเขาได้มีการทางหากะเกี่ยมสำเร็จโดยพื้นฐานโดยเฉพาะกับบรรดาเอกสารบทต่างๆนั้นแพวกเขาก็ได้มีการคราเกี่ยมครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนาะ แต่ว่าแนเอรกสารก็ต้องได้ออกมาผ่านกองประชุ่มในรังนี้กอน,นอเพื่อให้กองประชุมนี้ผับข้อเอาอย่างเป็นทางการนัแล้วในเอกสารที่พวกเขาข้างหาก,กาเกียมนี้ก็มีเอกสารก้อนของประชุมนี้จำนวน11ฉบับแล้วก็กองประชุมที่จะนําเข้าอยู่ในกองเอ่อเอกสารที่จะนําเข้าอยู่ในกองประชุมนี้ก็มีทางมด31มเอกสาร ภายหลังของประสมสำเร็จพวกเฮาก็ได้มีการากักเกยมเอกสารไว้กับจำนวน6เอกสารขคัพเจ้นถือว่าทั้งหมดเอกสารที่พวกเฮาได้ห่างหากากักเกียมมานี้ก็ถือว่าสาเร็จโดยพื้นฐานมาแล้วและมีความพร้อมถือว่า100%เนาะที่จะนำเข้าสู่กองประสมเมื่อใดก็ได้นอก็แล้วข้าวิ่าแวน้เขาทจะยืกระจาเสียงเป็นข้าวมรวนงานสดจากของประสม 那个。